ตัดมดลูกรังไข่ไป สี่สิบห้า วัน ทานวิตามินของออยเลยได้ไหมออยแนะนำเบื้องต้นก็คือดูแผลก่อนค่ะพี่ ดูแผลของเราก่อนว่ามันเยียวยาหรือยัง ส่วนใหญ่ถ้าอยู่ในคำแนะนำถ้าเราจะต้องทานสารสกัดที่เพิ่มการไหลเวียนเลือดค่ะ เพราะของออยมีโสมมีแปะก๊วยด้วยเนาะ ให้หลังจากผ่าตัดประมาณสัก สองถึงสาม เดือน ให้แผลเราเยียวยาแล้วก็สมานดีก่อนนะคะ แล้วก็อีกกรณีหนึ่งคือคนตัดมดลูกรังไข่ที่ออยคิดว่าเหมาะในการที่จะทานอาหารเสริมสารสกัดจากถั่วเหลือง สารสกัดจากโสมตังกุย เป็นสารสกัดรวมอย่างตัวดีเน่ฟลาโวพลัสเองก็ตามที่ออยทำรวมมาสำหรับดูแลเพื่อให้ผู้หญิงเราเนี่ยมีสมดุลฮอร์โมนที่ปกติขึ้นเนี่ย อันเนี้ยแนะนำว่าต้องเป็นเนื้องอกมะเร็งที่ไม่สัมพันธ์กับฮอร์โมน ก็คือเคสที่คุณหมอไม่ห้ามทานถั่วเหลือง ไม่ห้ามทานพวกน้ำเต้าหู้ ไม่ห้ามทานพวกอาหารที่กระตุ้นให้สร้างฮอร์โมน ถ้าเคสที่คุณหมอไม่ห้ามค่ะ สามารถทานได้ และยิ่งถ้าสมมติเป็นเคสที่คุณหมอคิดว่าคนนี้ฮอร์โมนตก จะมีอาการข้างเคียงหลังจากถูกตัดมดลูกรังไข่ เช่นอาการวัยทอง เริ่มมีร้อนวูบวาบแล้วไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวแล้ว ถ้าคุณหมอพิจารณาจ่ายยาทดแทนฮอร์โมน อันนี้แสดงว่าเราเป็นเคสที่มะเร็งเนื้องอกไม่สัมพันธ์กับฮอร์โมน สามารถทานฮอร์โมนสังเคราะห์ไปเสริมไปลดอาการในช่วงหลังผ่าตัดใหม่ๆได้ ก็สามารถทานดีเน่ฟลาโวพลัสไปช่วยเสริมได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าดีเน่ฟลาโวพลัสจริงๆแล้วไม่ใช่ยาขึ้นทะเบียนเป็นอาหารเสริม เป็นสูตรรวมที่มันเข้มข้น แล้วออยก็นำสารสกัดทุกตัวเนี่ยเป็นตัวนำเข้าด้วยทุกตัว แล้วออยก็ดูใบวิเคราะห์การันตีสารสกัดเองทุกตัวด้วยค่ะ เมื่อก่อนออยเป็นผู้แทนยาเภสัชกรทุกคนก็ต้องอ่านใบวิเคราะห์เป็นเรียกว่าใบ Certificate of Analysis ใบ ซี โอ เอ หนึ่งคือตามสเปคไหม สองคือมีสารปนเปื้อนไหม เราก็ต้องดูให้ออกด้วยว่ามันเป็นใบ ซี โอ เอ ของแท้ที่มากับสารสกัดเลยหรือเปล่าด้วยนะคะ ของดีเน่ฟลาโวพลัสเองค่ะ ก็มีครบทั้ง หก ตัว แล้วสารสกัดเข้มข้นตามเกณฑ์ที่กำหนดด้วยนั่นเองนะคะ ก็สบายใจได้ถ้าผ่านตาออยค่ะ ช่วยดูให้ค่ะ